สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เคารพ มื้อนี้ สิพาไปเบิ่ง เขาฝึกหัดเลี้ยงกบ ต้องคำว่าฝึกหัดครับบ่เคยเลี้ยงมาก่อน นะเขาก็ขุด แล้วก็เอาผ้า ตะข่ายเขียว มาล้อมไว้ กว้างประมาณสองคูณสองเมตรแล้วก็ขุดหลุมเป็นน้ำแล้วก็ทำเนินไว้ตรงกลาง เขาบ่ได้ตั้งใจเลี้ยงเด้อครับ เพียงแต่ว่าเขานั่งไปนั่งมาก็มีรถมาขายลูกออด ลูกกบครับ ลูกกบ โลละร้อยโลละร้อย เขาก็เลยว่า ว่าซื้อกบมาเลี้ยงเบิ่งก่อนนะ เขาก็ซื้อกบมาแล้วเขาก็รีบขุด บงขุดบ่อ เอาผ้าด่างเขียวผ้าแยงเขียว มาล้อมแล้วก็ปล่อยลงไป บ่แม่นมืออาชีพครับ มือสมัครเล่น พ่อเวียงก็เลยสิไปถ่ายมาเบิ่ง ว่าการเลี้ยงกบมันเลี้ยงยากบ่สำหรับมือใหม่ อ่ามันก็ประสบผลสำเร็จอยู่เด้ครับมือใหม่ แค่เขาทำเล่นๆก็โตไวคือกันครับ แล้วก็ขอย้อนไปเมื่อสมัยตอน พ่อเวียงยังอยู่ลาดกระบัง มีหมู่คนแถวสกล อันนี้สิเว้าเป็นเรื่องตลกตลกในเด้อครับบ่แม่นวิชาการ มันก็ขับรถแท็กซี่นำกันกับพ่อเวียงนี่ล่ะ แม่เฒ่าโทรเอาครับอยู่สว่างสกลโทรเอาให้มาเลี้ยงกบ มันมามันก็จัดการเฮ็ดบงเฮ็ดบ่อเลี้ยงกบ พอกบตัวตัวน้อยๆมันก็กินหน่อยอยู่ครับ พอมันตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น หว่านอาหารลงไป มันอ้าปากงับเอาสองเม็ดสามเม็ดมันบอกว่าตายตายมันว่า ผิดแล้วแม่เฒ่าให้มาเลี้ยงกบมันปากกว้าง มันงับอาหารเทื่อละสามเม็ดสี่เม็ดตายทุกตายมันว่า เบิ่งดู เพื่อนฝูงพ่อเวียงขับแท็กซี่นำกันมาเลี้ยงกบ ก็เลยกลับคืนไปกรุงเทพไปเว้าให้ฟัง ว่าบ่ไหวเลี้ยงกบนี่ปากมันกว้างนี่กินอาหารเทื่อละสองเม็ดสามเม็ด เทื่อหน้านี่คันแม่เฒ่าบอกให้ไปเลี้ยงกบนี่สิขอเปลี่ยน เอาสิขอเปลี่ยนให้หยังล่ะบัดนี้นะ สิขอเปลี่ยนไปเลี้ยงปลาดุกว่าซั่นน่ะ เลี้ยงปลาดุกมันก็กินอีกสองเม็ดสามเม็ด นี่ ก็เลยว่าบ่ไหวดอกเลี้ยงปลาดุกก็ดีกินอาหารสองเม็ดสามเม็ดปากมันกว้างปากปลาดุกก็ดี ถ้าแม่เฒ่าโทรเอิ้นตามอีกบัดนี้ก็สิไปเลี้ยง ปลาลดจังสิไปว่าซั่นคันเลี้ยงปลาลดแล้วสิไปปากมันน้อยเด้ปลาลด มันอ้าปากใส่อาหารเม็ดมันก็ได้แค่ครึ่งเม็ด นี่แหละครับคือการเลี้ยงปลาดุกก็เลี้ยงกบก็เลี้ยงง่ายอยู่ครับ แต่หากว่า ผู้ที่เลี้ยงคนนี้ก็คืออยากฮู้ครับ อยากฮู้ว่า ในเมื่อเลี้ยงไปแล้ว มันสิคุ้มค่าหัวอาหารบ่ถ้าหากว่าเลี้ยงเป็นเชิงพาณิชย์ ถ้าผู้ใดสิเลี้ยงกบนี่ก็เบิ่งใน YouTube นี่เด้อครับเด้อเพื่อเลี้ยงกบธรรมชาติก็มี ปล่อยไว้ในไหนงไหนา แล้วก็ขุดเป็นร่องนงร่องน้ำเอาผ้าแยงเขียวอ้อมไว้ แล้วเอาขี้งัวขี้ควายไปใส่หลายๆ เนี่ย พ่อเวียงก็มาเบิ่งแล้วก็ขอกลับเมื่อนอนคิดซะก่อนเด้อครับเด้อ
เบิ่งพ่อเวียงแล้วสิไปเลี้ยงกบเลี้ยงปลาเลี้ยงเบิ่งยางกับบ่ถือห้อยแล้วจ้ะ
บ๊ายบาย
คนโอ้ยเบิดอายุเลี้ยงแล้วพ่อใหญ่ นี่แต่นั่งกินซื่อๆเหรอพ่อ ขนาดมาบ่ เออบ่ถึงสามสิบเมตร แต่ยังย่างบ่อยากฮอดเลยอะหั่นน่ะเบิ่งช่วงย่างพ่อใหญ่พุ่น
ขอขอบคุณเพื่อนพ้องน้องที่ ชมคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์ให้พ่อเวียงในเด้อเบิ่งสภาพพ่อเวียงย่างนะ ขอบคุณ